มาชุดที่ 10 นะครับ ข้อแรกเรื่องโครงสร้างอะตอมเลย พิจารณาสมบัติของรังสีที่เคลื่อนที่จากขั้วลบไปยังขั้วบวก ขั้วลบไปยังขั้วบวกคือรังสีอะไรครับ รังสี แคโทดถูกไหมครับ หรืออิเล็กตรอนนั่นเอง อิเล็กตรอนของแต่ละธาตุเนี่ยมีประจุต่อมวลที่คงที่ถูกไหมแต่ถ้ารังสีบวกหรือรังสีแอโนดเนี่ยหรือ cranial ray เนี่ย จะเปลี่ยนแปลงไปตามชนิดของธาตุงั้นอันนี้กอไก่ผิด มันต้องทำไมครับ ต้องคงที่นะ เพราะเขาพูดถึงรังสีแคโทดอยู่ เป็นอนุภาคที่มีประจุลบแน่นอนอิเล็กตรอนเป็นลบ มีมวลน้อยกว่าอนุภาคบวก อิเล็กตรอนมีมวลน้อยกว่าโปรตอนถูกไหมและเบนเข้าหาขั้วบวกสนามไฟฟ้า อิเล็กตรอนเป็นลบ เบนเข้าหาขั้วบวกงั้นข้อนี้ก็ถูก ก็ต้องตอบข้อที่ถูกต้องนะ ขอและคอตอบข้อ 2ถัดมาเรื่องเกราะกันกระสุนเนาะ เขาให้ข้อมูลมาเนี่ยเต็มเลย ดุลสมการก่อนแล้วกันในอันดับแรกนะครับ B มี 4 ตัวใช่ไหมโบรอนมี 4 งั้นใส่ 2 ให้มันโบรอนเป็น 4 ออกซิเจนกลายเป็น 6 ตัว งั้นใส่ 3 คาร์บอน 1 ตัวเท่าแล้ว ดุลเสร็จแล้วครับง่ายไหมงั้นเวลาทำในห้องสอบก็อย่างเงี้ยดุลไปดุลมาเดี๋ยวมันก็เท่าเองนะครับ อย่าไปซีเรียสเรื่องรีดอกซ์ ถ้ามันจำเป็นต้องดุลรีดอกซ์จริงๆค่อยดุลนะอ่ะพอดุลอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาบอกว่าเริ่มต้นด้วยโบริกออกไซด์คือตัวนี้ กับผงถ่านคือคาร์บอนเนี่ยอย่างละ 420 กิโลครูก็คิดนะอันนี้ 420 กิโล มวลโมเลกุลเท่าไหร่ครับ โบรอน 11 ออกซิเจน 10 ตัวละ 16 3 ตัวเป็น 48 บวก 22 เป็น 70 ได้เป็นท่องแม่ 7 ครับ 7 เท่าไหร่ 42 7 6 4 2 ได้ 6 กิโลโมลครูทำเป็นกิโลโมลนะ จะได้ไม่ต้องเขียนศูนย์เยอะ ไม่งั้นต้องเขียน 6,000 โมล ตอนนี้อ่ะเหมือนกันครับ 420 กิโล หาร 12 12 3 36 12 4 48 มันได้ประมาณ 35 กิโลโมล อ่ะหาตัวหมดครับ ตัวนี้เลขดุลเป็น 2 เอามาหาร ตัวนี้ดุลเป็น 1 เอามาหาร อันนี้ไม่ต้องคิดคิดในใจก็ได้ 6 หาร 2 เนี่ย ตัวนี้ต้องน้อยกว่า งั้นตัวนี้หมด ในขณะที่คาร์บอนเนี่ยครับเหลือ อ่ะเทียบครับ เขาถามว่าจะได้โบรอนคาร์ไบด์หนักเท่าใด อันนี้ 2 โมล ได้อันนี้ 1 โมล ถ้าอันนี้ 6 โมล จะได้ตัวนี้กี่โมลครับ 6 2 ต่อ 1 6 ต้องได้ 3 โมลถูกไหม ได้โบรอนคาร์ไบด์3 โมลนะ ทีนี้โบรอนคาร์ไบด์หนักเท่าไหร่ ก็ดูมัน B 4 ตัวก็ 44 บวก 12 เป็น 56นะหน่วยเป็นอะไรแล้วตอนนี้ 3 คูณ 56 กลายเป็นกรัมแล้วนะ แต่อย่าลืมอะไรครับ 70% แอบคูณไปด้วยครับ 70 ส่วน 100 จะได้คำตอบแล้ว อ่ะกะเลขก็ได้ครับ 37 37 21 ถูกไหม21 กับ 50 กว่าๆก็ตีเป็น 20 คูณกับ 50 กว่าๆได้เท่าไหร่ครับ ได้ประมาณพัน เนาะ20 กับ 50 พันกว่าพันนิดๆพันนิดๆหารร้อยก็ได้100หน่อยๆถูกไหมครับตอบข้อ 2 นะ ประมาณ 118